สวัสดีครับ นี่คือ insight News อุ๊ยนางร้ายตัวแม่ ประกาศเลิกคบโม อมีนา ลั่นแรงอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้าน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวนางร้ายตัวแม่ของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้สำหรับเบนซ์ ปุณยาพร พูลพิพัฒน์ล่าสุดเธอได้ไปออกรายการแย่งซีนทาง YouTube ของช่อง 8 และในบางช่วงบางตอนเบนซ์ได้พูดถึงโม อมีนาว่า ไม่ต้องเมาส์อะไรมากช่วยหุบปากหน่อยหุบปากนิดหนึ่ง พิธีกรถามไม่กลัวเขาหรอเบนซ์ตอบกลัวทำไมล่ะถ้าจะเลิกคบก็เลิกเลยนะโม อมีนาเพราะฉันก็อยากเลิกคบเธอเหมือนกัน พิธีกรถามต่ออันนี้บทหรือพูดจากใจเบนซ์กล่าวว่าพูดแทนผู้ชมทุกคนว่าหุบปากอยู่นิ่งๆบ้างพูดอะไรไม่รู้เรื่อยเปื่อยอย่าสาระแนเรื่องชาวบ้านให้มากนักนะหุบปากหน่อยค่ะ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ